วันนี้เชิญมาเที่ยวเรือนรักรถไฟสูงเนินค่ะ ที่เรือนรักรถไฟสูงเนินแห่งนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เพิ่งผ่านการประเมินจากสมาคมสถาปนิกสยาม ว่าเป็นอาคารที่มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่งดงาม ควรค่าแก่การอนุรักษ์ นะคะ ที่เรือน สองหลัง เรือนรักรถไฟทั้งสองหลังนี้ มีการจัดแสดงนิทรรศการและก็เรื่องราวในอำเภอสูงเนิน ไว้แยกเป็นสองส่วน ส่วนละอาคาร อาคารหลังแรกนะคะ อาคาร หลังจั่วหลังแรกเนี่ย ชาวสูงเนินโชคดี ได้ เจอพี่เจ้า คุณทวีชัยเจาวัฒนากับพี่ตุ๊ก ซึ่งกลับมาบ้านในช่วงโควิด นะคะ แล้วก็ ถามบอกว่า ในสูงเนินนี่มีอะไรดี จะมีโอกาสได้เจอกับพี่เจ้า เวลาเราพูดเรื่อง สูงเนินให้กับ พี่เจ้าฟัง พี่เจ้าดวงตาเป็นประกาย แล้วก็ ภูมิใจมากว่าบ้านตัวเองมีแบบนี้ แล้วก็อยากจะส่งเสริม ผ่านไปสองปี ก็ มีเรื่องที่ จะต้องทำหลายอย่าง แต่ว่าพี่เจ้าก็ ยังไม่ทิ้ง เรือนรักรถไฟ เที่ยวแวะเวียนมาดู จนกระทั่ง ก่อนที่จะมีการประเมินโคราชจีโอพาร์คเนี่ย พี่เจ้าก็บอกว่าผมมีภาพชุดหนึ่ง ที่ถ่าย ด้วย ถ่ายด้วยฝีมือคนสูงเนิน ซึ่งคนถ่ายคือพี่เจ้า ตอนที่พี่เจ้าบอกว่ามีภาพชุดหนึ่งจะเอามาติดเป็นภาพในหลวง เจ้าก็คิดว่า ภาพในหลวงเราก็เห็นเยอะ ภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าเราก็เห็นเยอะเอามาติด ตอนที่เอาภาพมาติดเราก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่สวย แต่ก็เราก็เคยเห็นมา แต่ว่าพอมาฟังพี่เจ้าเล่า เราถึงรู้ว่าภาพที่เราเคยเห็นมา โดยเฉพาะภาพที่พระองค์ทรงถือแผนที่กับกล้อง ภาพนี้จะชอบ นำมาใช้ในการสอนภูมิศาสตร์กับนักเรียนว่าแม้แต่ในหลวงของเราก็ยังใช้แผนที่ นะคะทำให้รู้ลักษณะภูมิศาสตร์รู้ทุกที่ เพิ่งรู้ว่า ภาพนี้พี่เจ้าเป็นคนถ่าย นอกจากนั้นภาพนี้ก็ยังมีเรื่องราวอีกว่า นอกจากท่านถือแผนที่ กล้องที่ส่งงานอยู่นั้นมีกระต่ายน้อย <laughs> ซึ่งก็เหมือนเป็นตัวแทนของพระเทพ ซึ่งภาพนี้ก็มีภาพสมเด็จพระเทพอยู่ด้านหลัง มีวอวิทยุ พี่เจ้าบอกว่าเป็นภาพของเทวดาเดินดินในมุมมองของพี่เจ้า โอ้เราฟังแล้วเราโอ้ ภาพที่เราเห็นภาพหนึ่งเนี่ย เวลาสื่อความหมายโดยคนถ่าย โดยมุมมองของตากล้องที่ถ่ายเนี่ยมันช่างมันช่างลึกซึ้งเนาะช่างละเมียดละไมจะฟังพี่เจ้าพูดมาหลายครั้งพูดเมื่อไหร่เจ้าก็ ขนลุกทุกที มันเป็นบุญของคนสูงเนิน ที่ได้มีโอกาสรับฟังเรื่องนี้พี่เจ้าให้เกียรตินำภาพเหล่านี้มาติดที่เรือนรักรถไฟสูงเนิน มีหลายภาพที่มีความสำคัญภาพในหลวงที่เสด็จที่ทุ่งมะขามหย่องคราวที่ไปเป็นกำลังใจให้กับคนอยุธยา พี่เจ้าใช้กล้อง ส่องไปที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เอ่อเราเห็นแววตาของพระองค์ <laughs> จะนึกของเจ้าเองว่าแววตาของพระองค์กับแววตาของพี่เจ้า มุมกล้องของพี่เจ้าช่างสื่อ ทำให้ภาพมีความหมาย เวลาเจ้าจะเล่าภาพนี้ที่พี่เจ้าเล่าให้ฟังเจ้าก็ เล่าได้ไม่เหมือนพี่เจ้าเล่า เพราะฉะนั้นเจ้าก็อยากจะให้พี่เจ้าเนี่ย เล่าภาพนี้พี่เจ้าบอกจะเอาภาพนี้ลงใน คิว อาร์ Code เพราะฉะนั้นภาพที่เรือนรักรถไฟสูงเนินจึงเป็นภาพที่คนถ่ายเป็นคนสูงเนิน นำมาจัดแสดง ด้วยหัวใจของคนสูงเนินที่รักบ้านเกิด แล้วก็อยากจะทำเพื่อบ้านเกิด ถึงแม้ในระหว่างที่การพัฒนาเรือนรักรถไฟแห่งนี้จะ มีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่เจ้าจะเห็นว่า พี่เจ้าจะหาวิธีทางเพื่อที่ จะทำให้บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองพี่เจ้าบอกว่าพี่เจ้าไปทำภาคเหนือภาคใต้ให้กับชาวเขาเยอะแยะอยากจะทำให้กับบ้านเกิด ของตัวเองบ้าง จึงอยากเชิญชวนให้ ทุกท่านมาชม ฝีมือของคนสูงเนินที่รักในหลวงแล้วก็ถ่ายทอดออกมาด้วยภาพ เรือนรักรถไฟหลังนี้ เราจัดแสดงในเรือนที่ ในมิติของคนสูงเนินที่รักในหลวงของเราขอเชิญท่านมาชมมาเป็นกำลังใจ